เราก็สามารถนะตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมจริยธรรมแล้วก็แก้ปัญหาของชีวิตได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็ต้องเอาใจใส่ว่า สุขภาพใจดีเขาเป็นอย่างไร ทำอย่างไรจึงจะสุขภาพจิตใจที่ดี หรือว่าอาจารย์ก็มักจะยกขึ้นพูดว่า <coughs> โดยเฉพาะที่เมื่อการเมืองซับซ้อนวุ่นวายที่อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ ตั้งคำถามเกิดขึ้นบ่อยๆว่า จิตใจของเรากำลังจะซับซ้อนมีอารมณ์โกรธอารมณ์แค้น อารมณ์ความรู้สึกไม่สบายใจก็เกิดขึ้นมากมาย แต่จริงๆแล้วก็จิตใจที่จะไม่ค่อยสบายใจก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะการเมืองอะไรทั่วโลกนะทั่วโลกอนามัยโลกก็รายงานไว้ว่า ปัจจุบันเดียวนี้มนุษย์เรานี้มี มี มี โรคนะโรคทางกายและจิตใจนะที่เป็นหนักๆเรียกว่าจะห้าจะจำมันจะห้าเป็นอะไรบ้างนะ ห้าอย่างแต่ว่า ทางจิตใจก็อยู่ลำดับที่ห้าในปัจจุบันเดียวนี้ปัญหาทางจิตใจลำดับที่ห้าแต่ว่าประมาณสิบปีข้างหน้า อันนี้จะขึ้นไปเป็นลำดับที่หนึ่ง นะอีกสิบปีสิบห้าปีเนี่ยก็ปัญหาโรคโรคต่างๆที่สร้างปัญหาแก่ชีวิตของมนุษย์คือจิตใจนะโรคประสาทโรคจิตจิตใจไม่ปกตินะเป็นทุกข์มากเกินที่จะจัดการได้นะ อันนี้ก็เป็นไม่ใจเราไม่ใจโทษในการเมืองในเมืองไทยทั่วโลกลักษณะอยู่อย่างนี้นะอีกสิบปีสิบห้าปีข้างหน้าก็จิตใจของเรานี่จะฟุ้งซ่านพูดง่ายๆก็จิตใจของเราก็ฟุ้งซ่านอารมณ์น้อยใจเสียใจกลัวโกรธนี่ก็เป็นแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นทั่วโลก ก็เป็นเราจำเป็นที่จะนะต้องอบรมจิตใจของเราไม่ต้องไม่ต้องอะไรดีมากก็อย่างน้อยก็เป็นสุขภาพจิตใจที่ดีนะอย่างน้อยก็เป็นสุขภาพจิตใจที่ดี หรือว่า หรือว่าเมื่อเขาตั้งคำถามเกิดขึ้นว่า เมื่อเราทำกลางปัญหาของชีวิตนะ อย่างทุกวันนี้แล้วก็จิตใจของเราก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะ ธรรมะ ธรรมะที่เรียกว่าเร่งด่วนนะธรรมะที่สำคัญที่สุดคือธรรมะข้อไหน เมื่อมีใครถามอาจารย์ก็ อาจารย์เองก็เออคิดคิดคิดเออ อาจารย์ว่าธรรมะที่ น่าสำคัญที่สุดใน ช่วงนี้นี่ธรรมะที่ควรจะควรจะ เอาใจใส่มากที่สุดในช่วงนี้คือ พระพุทธเจ้าก็มองดูชีวิตของมนุษย์นะสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็พิจารณาดูชีวิตของมนุษย์แล้วก็ ท่านก็มองเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า คนเรานี้ ต้องรู้จักเมตตาแก่ตัวเอง รักตัวเอง เมื่อเราพูดว่ารักตัวเองเมตตาแก่ตัวเองแล้วก็หลายคนก็ตวงเข้าใจผิดนะเข้าใจผิดว่ารักตัวเองคือเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่เอาเปรียบนะ ไม่ต้องการสวมราบ สวมยศนินตาทุกข์ อยากได้มีแต่มีราบมียศสรรเสริญสุข คือความรักตัวตัวเอง อาจจะบางคนก็เป็นตัวสรุปสรุปผิดว่านะรักตัวเองคือเห็นแก่ตัว ก็จริงๆแล้วก็ตรงกันข้าม นะ เมตตาแก่ตัวเอง เมตตาคือความสุข ความรักตัวตัวเองคือรักษาจิตใจมีความสุขนะเมตตาความรักตัวตัวเอง ก็เน้นที่ทั้งจิตใจนี้รักษาสบายใจมีความสุขใจ ใน ชีวิตของเรา เรากำลัง อยู่ในสถานการณ์ที่เป็นทุกข์ในทุกขสัจก็ดี โลกโลกธรรมแปดฝ่ายไม่น่าปรารถนาก็ดีนะชีวิตของเราเรากำลังอยู่ในท่ามกลางปัญหาการทางนั้น ท่ามกลางปัญหาคือเป็นภายนอก แต่พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่า เราสามารถรักษาสบายใจ มีความรู้สึกดี มีความรู้สึกเมตตากรุณามีความสุขใจได้ใจนะ ต้องมองเห็นนะใจเรานี้รักษาสบายใจมีความสุขเมตตากรุณาต่อ จิตใจของตัวเองนะเพื่อเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดก็เป็นเมตตาความรักต่อจิตใจของตัวเอง เพราะ เพราะเราจำเป็นหนีไม่พ้นจากปัญหาทางกายอยู่แล้วนะ เรื่องความแก่ความเจ็บไข้ป่วยความตายก็ดีจำเป็นต้องอยู่กับคนที่ไม่ชอบใจหรือสูญเสียสิ่งที่เรารักก็ดี ไม่สมปรารถนาในชีวิตนะ มีเหตุการณ์เหล่านี้ก็เกิดขึ้น ถึงแม้เราพยายามดีที่สุดก็ตาม ถึงแม้ว่าเราฉลาด ไอ คิว สูง ถึงแม้ว่าเราพยายามเหตุการณ์ต่างๆที่ สิ่งที่เราก็ต้องการก็ตาม จริงๆแล้วก็แม้แต่พระพุทธเจ้าก็หนีไม่พ้นนะใครศึกษาพุทธประวัติแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็หนีไม่พ้นจากสวมราบ นะ สวมยศ นินทาทุกข์ จนมีคำกล่าวว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน มารอยู่ที่นั่น พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนก็มีเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธเจ้ามีบารมีมากขนาดไหนจิตใจบริสุทธิ์มีเมตตากรุณา มีปัญญามากขนาดไหนก็ตามนะ พระพุทธเจ้าก็อยู่ในถามกลางโลกถามกลางปัญหา ถามกลางเหตุการณ์ต่างๆที่ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่น่าปรารถนาแต่ก็ห้ามไม่ได้ อย่างไรก็ตามนะ อันนี้ เพื่อเป็นเมตตาแก่ตัวเอง เราก็ต้อง ยอมรับความจริงว่า อดีตเป็นเหตุปัจจุบันเป็นผลนี่ เมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งร่างกายนะ มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นน่าปรารถนาก็ดีไม่น่าปรารถนาก็ดีเราพูดง่ายๆเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานี้ อดีตเป็นเหตุ ปัจจุบันเป็นอยู่อย่างนี้นะ พูดง่ายๆก็สิ่งเหล่านี้ต้องเกิด ห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้ ต้องเกิด เพราะเราเป็นผู้สร้างเหตุไว้ลักษณะอย่างนี้นะ เป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า สำหรับพระพุทธเจ้าก็ รู้สาเหตุ การกระทำในของตัวเองได้โอ้เราก็เคยทำอย่างนี้เคยทำอย่างนั้น จึงจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่ต้องรู้อยู่ว่าเคยทำอะไร แต่ก็น่าเชื่อว่าเราเป็นสร้างเหตุไว้ ไม่ต้องคิดอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตก็ให้พิจารณา เหมือน ลมฟ้าอากาศ อากาศ บางครั้งก็ร้อนจัด หนาวจัด มีฝนมากไป ไม่มีฝน พายุแผ่นดินไหวสึนามิเป็นต้นนะ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราก็เหมือนธรรมชาตินะ เหมือนธรรมชาติดินฟ้าอากาศ ภัยพิบัติธรรมชาติลักษณะอย่างนั้น ข้อสำคัญว่าโอภานาอิโก น้อมเข้ามาดูกายและจิตใจ รักษากาย วาจาและจิต นะหน้าที่ของเรานะอะไรจะเกิดขึ้นเอาพูดง่ายๆใครจะนินทาใครจะด่าใครจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามห้ามไม่ได้ ไม่ต้องห้าม มันเป็นอากาศที่อะไรอะไรเกินไปเนาะ บางครั้งก็ชีวิตของเรานี้คือคนที่เอาพูดง่ายๆก็คนที่โดนสึนามิก็เห็นชัดนะสูญเสีย เป็นบ้าน ทรัพย์สมบัติ เป็นญาติญาติเพื่อนเพื่อน แม้แต่อาจจะเป็นสามีภรรยาพ่อแม่ของตัวเองก็สูญเสียไป นะ เมื่อเราสมมุติเนี่ยอย่างอาจารย์ก็อธิบายแล้วก็เราก็พอพอกันแต่ว่าเป็นสมมุติเมื่อมีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น นะไม่ต้องคิดนะทำใจ หนักแน่นนะ ทำใจหนักแน่น พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่าอย่า อินดีอินร้าย ทำใจหนักแน่น โอปะนาอิโกดีกว่า ดูแลตัวเอง กายวาจาและจิตใจนะ ให้มันให้มันดีให้มันถูกต้องนะให้มันถูกต้อง นี่คือ หน้าที่ของเรารักษาใจดีนะ ก็เมื่ออาจารย์ก็ไปญี่ปุ่นแล้วก็เป็นประสบภัยสึนามิต่างๆนะ แล้วก็พบคุยกันก็ดีนะ จากทีวีข่าวจากทีวี อ่านหนังสือภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยก็ก็ตามนะ โดยรวมรวมเนี่ยโดยรวมรวมแล้วก็คนที่ประสบภัยสึนามิก็เออจิตใจเข้มแข็งดีนะจิตใจเข้มแข็ง นะ แล้วก็เขาก็ตามตามวัฒนธรรมทุกวันนี้นะก็โลกเป็นโลกนี้เจริญโดยเฉพาะหลังจากสงครามโลกแล้วก็ พัฒนาทางโลกของเราก็เจริญเทคโนโลยีต่างๆนะ เป็น วิศวกรรมอะไรๆนี่เจริญเนี่ยก็สร้างนี่สร้างโน่น <laughs> โลกนี้เจริญแล้วก็แต่พูดทั่วๆไปก็เป็นจิตใจ ของคนเรานี่แหละรวมทั่วโลกอาจารย์ทั่วโลกนี่แหละ แม้ญี่ปุ่นก็เช่นกันว่า ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวมากขึ้นนะขอให้ขอให้เรานะกินดีอยู่ดีนะขอให้เราลักษณะเป็นนะเป็นเห็นแก่ตัวมากขึ้น แต่เมื่อสึนามิเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นแล้วก็ โดยรวมคนญี่ปุ่นตื่นตัวตื่นตัวว่าจะนึกถึงนึกถึงเพื่อน นะ มีเด็กประสบภัยสึนามิเนี่ยก็เป็นเขาก็ช่วยกันนะก็รวมกันแล้วก็ช่วยกันใครมีก็ให้นะมีใครก็ให้ให้เด็กให้ของแกก่อนให้ของแกให้ของของแกก็ไม่ช่วยช่วย ใครจะยังมีมี มีของใช้มีก็แบ่งกันกินแบ่งกันให้ก็ลักษณะช่วยเหลือกันนะ คนญี่ปุ่นที่ไม่ได้กระทบโดยตรงก็นึกถึงเอ๊ะเราทำอะไรได้นะทำอะไรได้นะ แล้วแม่เด็กคนไทยก็เออแล้วอยากจะช่วยโอ้นี่สึนามิก็เออน่าสงสารเราก็เออช่วยอะไรได้ก็ตั้งแต่เด็กๆนะอนุบาลนักเรียน หรือว่าคนไทย ทั่วประเทศแล้วก็เป็นรวบรวมปัจจัยต่างๆแล้วก็ส่งไป แม่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยก็คนที่ประสบภัยสึนามินะก็ค่อนข้างจะจิตใจนะจิตใจหนักแน่นเขาก็ร้องไห้เสียใจอยู่ร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้คนเดียวก็เสียใจอยู่แต่ว่าเขาไม่ค่อยแสดงนะเมื่ออยู่อยู่ต้องยอมรับความจริงนะก็เป็นเป็นแล้ว แล้วก็ลักษณะอย่างนี้ก็เป็นภัยธรรมชาติสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ฝึกมาทุกปีอยู่แล้วนะทุกปีเนี่ยบ่อยๆหนีหนีภัยสึนามิเนี่ยก็ก็ฝึกซ้อมอยู่แล้วนะ จึงจะเป็นโดยเฉพาะจังหวัดอิวาเตะเนี่ยก็ แต่พูดถึงเนี่ยขนาดของขนาดใหญ่ของสึนามิได้ว่าคนที่ตายค่อนข้างจะน้อยเห็นถือว่าไม่น้อยนะขนาดนี้เพราะว่าเมืองทั้งหมดก็พังแล้วนะ ถ้าเป็น โดยเฉพาะกลางวันแล้วก็เป็น อนุบาล เด็กๆที่ไปอนุบาลก็ไม่มีใครตายนะครูจะพาหนีพ้นได้นะ เด็กๆที่อยู่โรงเรียนได้น้อย เด็กๆที่ไม่ได้ไปโรงเรียน ตาย นะ แต่เด็กๆที่อยู่โรงเรียนก็ครูจะพาหนีค่อนข้างจะทันนะ แต่ว่า แต่ว่า โรงเรียนสามชั้นเนี่ยก็น้ำก็ไปถึงสามชั้นนะไม่น่าเชื่อก็ไม่น่าเชื่อนะโรงเรียนประมาณสามชั้นเนี่ยก็ น้ำทะเลก็ไปถึงสามชั้น อาจารย์ก็ไปนะไปดูโอ้ไปดูนะ ใกล้ๆเซนไดนะโอนางาวะโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ในบนเขานะโรงพยาบาลก็สร้างโรงพยาบาลอยู่ในบนเขาหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่โรงพยาบาลนะของอำเภอนี้นะโรงพยาบาลสร้างศูนย์ศูนย์ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่รบหนีภัยนะถ้าสึนามิเกิดขึ้นแล้วก็ต้องวิ่งนี่เป็นจุดหนึ่งที่หนีมาที่นี้ อาจารย์ก็ไปยืนเนี่ยก็นี่แหละ ข้างๆเดินในเบนทาราหมู่บ้านเนี่ยก็ตึกสามชั้นเนี่ยก็ร่มๆอยู่แล้วนะเนาะ น้ำสึนามิมาสิบเจ็ดเมตรรุนแรงนะตึกตึกทั้งตึกจะร่มนะตึกนะ ทั้งตึกเนี่ยก็ร่มร่มอยู่อย่างนั้น แล้วก็เขาอธิบายนี่เขาก็หนีไปมาทีนี้นะ คนที่หนีมาทีนี้ก็มองดูสึนามิเนี่ยก็ตะโกนว่าโอ้สึนามิอย่างนี้สึนามิอย่างนั้นก็ตะโกนเนี่ยก็แล้วก็ น้ำก็มาทีนี้อีกสองเมตรนะใกล้ๆก็โอ้นี่ไม่ไหวเขาต้องวิ่งหนีอีกเนี่ยรถที่อยู่เตียนทั้งหมดยังจะเสียหมด นะน้ำก็ไปถึงโรงเรียนที่ชั้นหนึ่งน้ำก็ไม่ เลยเป็นเสียหายที่ว่าทางการที่กำหนดไว้ว่าเมื่อสึนามิเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหนีมาทีนี้ก็ถึงจะหนีทันก็ยัง ไม่ไม่ไม่โดนสึนามิอีกนะ เลยเป็นก็เสียหายก็มาก พอสมควรนะโอ้มากจริงๆอยู่นะเพราะว่าสึนามิขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งพันปีครั้งหนึ่ง นะไม่บ่อยนะหนึ่งพันปีครั้งหนึ่งก็ความรุนแรงขนาดนี้เนี่ยก็ยัง อย่างไรก็ตามนะถึงแม้ว่าอันนี้ก็เป็นถึงแม้ว่า เราจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามนะพระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่า อย่า ยินดียินร้าย นะถ้าเป็นอยู่ในพระสูตรนะถ้าอยู่ในพระสูตรว่าถึงแม้ว่ามีใครจับตัวเรานะเอาเรื่อยมาก็เรื่อย ดัดร่างกายเป็นสองท่อนหมายถึงดงฆ่านี่แหละตายนี่แหละตายนะ ถึงแม้ว่ามีใครจะฆ่าเราก็ อย่าโกรธ นะ ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราก็มั่นเป็นวิบากกรรมนะวิบากกรรม อันนี้ก็เป็นถ้าใครจะอ่านศึกษาประวัติของพระโมคคัลลานะนะพระโมคคัลลานะก็ช่วงสุดท้ายของชีวิตนะโจรห้าร้อยคนจะมาทำอะไรชีวิตนะ สมโมคคัลลานะก็พิจารณาแล้วก็ทำไมเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก็ ประมาณหนึ่งร้อยชาติก่อน หนึ่งร้อยชาติก่อนปตุสลายหรือว่า